เหลือกนนั้นพันไว้เหลอก้นนั้นยืมเมินยืมตัวเรียนด้หลายเท่านี <laughs> <laughs> ยืมนั่นมันต้งมัน้งพี่กินขาวขาันั่นแหละมันไดฮะอย่าอย่าอย่าไเขียวดุบนฮะเออพานั้นเขาไดดองเอากวามลัมาหลองสองกกว่าอันคนนั้นเดียวเ้ยเหกองเี้ห่้องบาน,นหองบ้านอ๋ไอ้นีไน่ไม่ไอหมกองกองวกนั้นตองเจ้าตองเปลี่ยนไพฮะ โอ้ปีนฮะกวามเมื่อนั้นเปลี่ยนไปอ่ะโอ้มันปีนฮะมันปีนมันป้าย่างหละมันป้ากว่าเฉยชิมจ้าโอ้ผมเปลีนไปขับจังเลียขนาดนีโอ้มันเปีนไปในไฟเฮือนไฟจิเพือนบอกผมไหมฮะมันปีนไปฮะกวางมื่อนั้นยื้อก่อนปีนฮะโอ้ผมอยู่ที่ปีนฮะ có yêu này biến rồi nó có có yêu đi biến ha có yêu thì biến phải ở việc các con biến ha ừ hả? có này, kia biến phải à có yêu đây nó ô biến ha có yêu này miền chấp một cấp điều ha ô có yêu xuống sầm nắng chắc chấp nắng rồi chấp là nương nắng mây nắng đến sầm anh dư ha ว่ามันจับอันยืดกูจับหนังไม้กจับหนังไม่ตู้หนังดินฮะเออย่พวกนั้นเออย่เออเออแย่พวกนั้นไม่กลบมาเดี๋ยวน้กวงเหวเอากว่าเขากว่าใครตัวเงินคำสักทีอรือมะอ้นี่ไอเดียวลงไอเดี่ยวผาไอเดียวอ๋อเางฮะเมื่อเดี๋ยวนี้เขาตีหวามไม่กว่าจองเขาเออกาะตงเงินตวยข้าเบิื้น เดียวมันนั่งจองพายฮะอ่าพายว่าพายพันนั่นไมหันไส้ฮะเออเนาะพันนับนมหันไส้เนาะอ้อม่นะพันนันมหันไส้นะเออพันนั่นมันไส้เนาะเดียวมันนั่นเออวันนั้นมือดับมือกี้ดักนะฮะเดียวมันนั่นพนนั่ันไส้ย้าวเขาเขักตั้งวันตั้งวัน มั่งเฮ็ดการังะเฮ็ดยัเฮ็ดอ่ะเฮ็ดถึงวัามาับงวันจังวันน่ะเขาเชกับมเหลงมลับอะเพมาด้วยวริหันกับไม่หอมังหนากัดกับมันดบไปอ่ะเอามาถอดรูดเดี๋ยวมา่ไมาถอดน้องเนี่ยเหลีจะาง่อหัวจิ

có <laughs> cả lư, ai ông mắng quá thì này hm sạch sợ ông mắng quá cả lưng là soi yang lucy hát ký bơi họ sẽ găm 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 Sợ găm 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 bắt đầu găm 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 dám tiêm cổ găm

สี่กว่ไปนะเน่อหากาอรู้เนาะว่าน่ยหากาะพ่กกับเพียวก็เลก็ชัดที่ขาชัดที่ขาตัวมาเราชัดที่ขาป่วยตุก็แตาตาเหียมเขาขามันนี่ก็เดี๋ยวเปี้ชัดสี่กว่าเอะกับเพียวไม่อ้อลื้อดนเองจ่ายขาโปุงเข้าขอก็ลื้อแ้วนกันดือได้ก็ข้ากนทีนี้ทิ้งอ้อเนี่ยเนี่ยชัดที่ขาชัดที่ขาเลี้ยวกว่าชัดที่ขาละกองชัดที่ขา mọi quay chữ cái này đi, chất lượng chất này tiêu lượng chất không nhiều lượng mà lượng chất lượng chất lượng cái lượng chất lượng chất tới cái lượng chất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  rồi. chất rồi chất lượng chất đây còn sát này อ่าเนาะเป็นเงินเปลียนคำหลายหลายเอ้การหนก็เลวก็เป็่นงเงิน่มคำหลายหลายเทุกตาเฮ้อนฉลส้มตึกสดช่วยเหมือนเมื่อในี่ปุ๊มาฟังต่เดียตัาคนอ่ะก็เคยบอกขนเงินคำนีอกระตหานไอปากเงินคำนำหน้าเอ้นอยเก่าเก่าหันเก่าขี้ไว้่ะพเก่ามีกันไห้เก่บางมีน้อยชิบเหมือนกน เออแน่น่ะกวนเอาแน่ลายลเอ็ดกำเหลี่ยมไหนบ่าเมื่อเมื่อเจอของบ้านไอ้ตุ๊กตาที่ติ๊เป็ี่นหนไอ้ชัเทนเขาเปลี่ยนก้นหมากก้นมีในเขาไขยีก้นผ่านปนรวมกไในเขาสำรวมก้นผ่านเอาหล่ะไม่ได้บ่หรือเม่ได้เขาบ้านหลพระมาราเม่อดีปันมันก็คือดอกอ๋ออันได้เ้าเขาติดดัดในปนลุงอามาเท้าเขาขา ก็เปิ้นหุ้งวันนั้นมหานองว่าเจ๊ก็ปูว่ามันเป็นกค้นผ่านในเรียมละอันวันคากลมเลยหยุ่มความันกำเนิดเลยหยุ่มเต๊เจยใครอ่ะก็ให้ขับบนลูกอามาเราขอนมาจองขานห้เดี๋ยวกเกือค่ะ